อันดับ 7 มาว่ากันต่อถึงเรื่องของ Facebook กันบ้าง ซึ่งเรามักจะเห็นแล้วว่าเป็นข่าวกันอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือการใช้รูปใน Facebook ปลอม รวมถึงการแอบอ้างเป็นบุคคลคนนั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่พยายามจะฆ่าตัวตาย เนื่องจากถูกปฏิเสธรัก เพราะฝ่ายชายไปสืบทราบมาว่า รูปที่เธอใช้ใน Facebook เป็นรูปปลอม
เอาเรามาดูครับข่าวนี้มันเป็นข่าวที่น่าเศร้าจริงๆน้องๆหนูๆที่เล่น Facebook นะฟังพี่JUDD ตอนนี้เลยคุณพ่อคุณแม่ฟังผมไว้นะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยกันดูแลลูกๆด้วยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่เมืองนครปฐมนะครับรับแจ้งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาในจังหวัดนครปฐมมีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายบนดาดฟ้าชั้น 6 อาคาร 1เจ้าหน้าที่ตำรวจก็รุดไปดูในที่เกิดเหตุทราบชื่อคือนางสาวแพรนามสมมุติ นางสาวแพรนามสมมุติจริงๆชื่อจริงเขาชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อน ชื่อจริงเขาชื่อน้องอะไรนะน้องข้าวแช่น้องข้าวแช่นะครับเด็กเดี๋ยวนี้ชื่อเนื้อข้าวแช่ชื่อหน้าต่างอย่างเงี้ยชื่อวงกบชื่อยุงลายชื่ออะไรกันโอ้ยเข้าใจคิดชื่อกันเหลือเกินน้องข้าวแช่อะเรียกน้องแพรแล้วกันน้องแพรเรียนอยู่ชั้นปวชปี 2ยืนอยู่ริมกำแพงบนดาดฟ้า ใส่ชุดเนี่ยแหละฮะเสื้อกีฬากางเกงวอร์มเนี่ยวันนี้คงมีเรียนพละนี่แหละนะครับท่าทีกระวนกระวายเดินบ่นไปมาพึมพำตลอดเวลามือขวากำมีดคัตเตอร์จ่อที่คอของตัวเองมีเพื่อนๆมีอาจารย์ช่วยกันเกลี้ยกล่อมอยู่นานนางสาวแพรเกิดอาการเครียดขู่คนอื่นบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ถ้าเข้ามาใกล้ฉันกระโดดตึกตายจริงๆด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็เจรจาสอบถามความต้องการของแพร นี่ตอนนี้คือตอนจับได้นะเดี๋ยวเราร้องให้ฟังว่าก่อนหน้านั้นคืออะไรคือแพรเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาอยากจะเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเลิศ ก็เลยไปตามเลิศมานะครับเลิศก็เปิดเผยว่าเพิ่งรู้จักกับแพร1 เดือนกว่าๆนี่คือเลิศใช่ไหมครับนี่คือเลิศเลิศเนี่ยคือยังเด็กๆกันอยู่เลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวค่อยๆฟังกันต่อไปเลิศรู้จักกับแพรเดือนกว่าๆรู้จักกันทาง Facebook ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันแต่อย่างใดแลกเบอร์โทรศัพท์กันผ่าน Facebook คุยโทรศัพท์กันมาตลอดเวลา แพรก็ใช้รูปโปรไฟล์ปลอมใน Facebook ในขณะเดียวกันเลิศก็ยอมรับว่าเลิศก็ใช้โปรไฟล์ปลอมเหมือนกันนี่ไง ไอคนที่ใช้รูปโปรไฟล์ปลอม2คนเนี่ยมันมาเจอกันนะครับ จากนั้นเลิศก็สืบไปว่าไอ้แพรเนี่ยคนไหนนะปรากฏว่ารู้ว่าแพรเรียนอยู่วิทยาลัยเดียวกันก็ไปสืบดูอีกรูปในโปรไฟล์สาวและสวยมากแต่ดูตัวจริงเธอสิครับ ก็สวยในแบบของเธอแต่ว่าเลิศอาจจะผิดหวังนะครับเนี่ยขวามืออ่ะคือรูปในโปรไฟล์คงเป็นรูปแบบน้องแบบเฮ้ยอะ เฮ้ยฮูฮีอ่ะแต่ว่าพอมาเจอจริงๆคือมันผิดหวังจริงๆอ่ะเลิศก็เลย ignore เพิกเฉยไม่ติดต่อด้วยอีกแพรก็เลย fail นะครับแพรก็เลย fail นะฮะแล้วก็ตัดสินใจเนี่ยดังกล่าวจะกระโดดตึกฆ่าตัวตาย หลังจากนั้นพ่อแม่ของแพรมาทราบเรื่องโอ้โหนี่มีการเอาไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรไอ้ถุงลมเนี่ยไปรองตรงนั้นเลยนะกันว่าแพรจะกระโดดตึกจริงๆพ่อแม่ก็เดินทางมาเกลี้ยกล่อมแพรก็บอกว่าเฮ้ยถ้าพ่อแม่เดินเข้ามาจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายจริงๆจนสุดท้ายแล้วเหตุการณ์ผ่านไปเนี่ยนะครับคือเหมือนน้องเขาร้อนมั้งเขาเลยขอน้ำดื่มเพื่อนก็เลยเอาน้ำดื่มไปให้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยผสมยานอนหลับ คือผสมยานอนหลับเข้าไปในน้ำดื่มแล้วก็ไปให้แพรกินพอแพรกินเสร็จปุ๊บแพรก็เดินปุ๊บปุ๊บสะลึมสะลือสะลึมสะลือปุ๊บพอสะลึมสะลือปุ๊บตำรวจก็เลยเข้าชาร์จแล้วก็จับกุมได้นะครับจริงๆแล้วสืบทราบจากเพื่อนเพื่อนบอกว่าจริงๆแพรเนี่ยเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่3แต่ครั้งนี้นั้นเป็นครั้งที่แรงที่สุดครับ2ครั้งที่ผ่านมาก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันคือไปหลอกผู้ชายคนอื่นไว้โดยใช้รูปโปรไฟล์ที่หน้าตาสวยๆพอพบผู้ชายเห็นหน้าจริงๆผู้ชายก็หนีแล้วก็มักจะโทษตัวเองเสมอโทษตัวเองตลอดเวลาแต่ครั้งนี้แรงที่สุดคือจะทำการกระโดดตึก คืออย่างนี้ครับขอบคุณภาพจากช่อง3ด้วยนะครับคืออย่างนี้ฮะ มันต้องแยกกันให้ออกเมื่อกี้นั่งคุยกันเนี่ยนะครับคือคนที่ใช้รูปโปรไฟล์ปลอมเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับคนที่เหมือนกับว่าสมมติผมจะใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปแมวรูปหมาของตัวเองรูปวิวหรืออะไรแบบนี้คือมันมีเจตนาอย่างอื่นไปได้แต่เจตนาอีกเจตนาหนึ่งที่เราจะต้องแยกให้ชัดนั่นคือเราเป็นตัวของเราอยู่แบบนี้แต่ดันไปสร้างโปรไฟล์อีกโปรไฟล์หนึ่งหรือมีโปรไฟล์ของเราเนี่ยแหละแต่ดันไปเอาหน้าคนอื่นมาสวมแทนมันเป็นเจตนาแอบแฝงมันเป็นเจตนาที่ไม่ดีเนี่ยก็เพราะหน้าตาไม่ดีไงคะเลยต้องใช้รูปปลอมถือว่าตั้งใจหลอกลวงอันนี้มันก็ใช่เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราตั้งใจหลอกลวงเขาไปแล้วเราจะต้องเตรียมตัว นี่คือเตรียมตัวต้อนรับอะไรเตรียมตัวต้อนรับความผิดหวังเมื่ออะไรเมื่อฝั่งตรงข้ามเขารู้ว่าความจริงเราเป็นคนหน้าตาอย่างไรเพราะฉะนั้นพี่จัดว่านะครับไม่จำเป็นครับไม่ว่าหน้าตาเราจะเป็นอย่างไรไม่ว่าเราจะ เป็นเขาเรียกว่าสูงดำต่ำขาวขนาดไหนอายุเท่าไหร่เพศเท่าไหร่จริงไม่สำคัญเอาตัวตนของเรามาเปิดเผยกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ มันก็จะมีกรณีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายก่ายกองคนดังๆทั้งหลายก็จะมีโปรไฟล์ปลอมกันหมดเนี่ยแหละนะครับถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เรื่องจะใหญ่ถ้าสมมุติว่าเราใช้โปรไฟล์ปลอมแล้วเราไม่มีเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ในการที่จะรองรับความผิดหวังเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่มันทำให้เราผิดหวังจากการใช้รูปโปรไฟล์ปลอมนั้นยังไงฝากด้วยครับคุณพ่อคุณแม่ถ้าสมมุติว่าเนี่ยลูกไม่อยู่บ้านสมมติคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านเปิดคอมเข้า Facebook เจอรูปหน้าไม่ใช่หน้าลูกเราเตือนลูกตัวเองเลยนะลูกทำไมไม่ใช้หน้าลูกเองล่ะลูก ลูกใช้หน้าลูกเองเถอะอย่าใช้คนอื่นเลยเพราะคนคนนั้นเขาก็มีตัวตนจริงๆอยู่ในโลกใบนี้แล้วความลับไม่มีในโลกสักวันหนึ่งเนี่ยคนที่ติดต่อกับลูกอยู่เขาจะต้องรู้ว่าลูกแท้จริงแล้วหน้าตาเป็นอย่างไรจงภาคภูมิใจในหน้าตาของตัวเองนะครับ
อันดับ 6 เคยมีคนกล่าวไว้ว่าหากจะดูเจ้าของบ้านเป็นอย่างไร ให้ไปดูที่ห้องสุขา เพราะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆส่วนหนึ่งที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษ ซึ่งทางกทม.ได้มีการมอบรางวัลสุดยอดส้วมประจำปี 2554 โดยแบ่งเป็น 9 ประเภทรวม 10 แห่งด้วยกัน ส่วนจะเป็นสถานที่ไหนที่ได้รับรางวัลบ้างไปติดตามเลยครับ
กทม.มอบรางวัลสุดยอดส้วมแห่งปี 2554 ดีกว่า
ซึ่งอันนี้มันเป็นหัวข้อไอ้เจ้า SMS ของเราในวันนี้ด้วย
ใช่แล้วนะครับเอาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนนางมาลินีสุขเวชชวรกิจรองผู้ว่ากทม.เป็นประธานมอบรางวัลสุดยอดส้วมให้กับหน่วยงานและองค์กรที่พัฒนาสุขลักษณะทางด้านส้วมเนี่ยตามเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศนะครับสำหรับส้วมมี
ค่ะ
9 ประเภททั้งหมด 10 แห่งด้วยกันเดี๋ยวเราจะแยกไปเลยนะประเภทศาสนสถานคือส้วมที่วัดส้วมที่วัดคือวัดมกุฏกษัตริยารามส้วมที่นี่ดีมากเรายืนยัน ว่าส้วมที่นี่ดีมากเป็นส้วมที่ติด คือขอโทษนะเวลาไปวัดนี้ก็คือส่วนใหญ่จะไปงานศพแต่เราจะ Amazing ทุกครั้งกับ
ที่เราเคยไปนี่
คุณพระ ส้วม จำได้ไหมส้วมที่แบบดีมากอ่ะ
ใช
ที่ดี
่
เย็นฉ่ำแล้วแบบ นี
นี่ไง่
คือส้วมเขาเย็นฉ่ำมากแล้วแบบเข้าไปปุ๊บไม่อยากออกอ่ะคือข้างนอกมันร้อนมากข้างในมันเย็นเย็นมาก
ก็ ทุเรศจังเลยไปวัดไปอยู่ในส้วม โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่นะวัดมกุฏกษัตริย์นะแล้วก็มีประเภทสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงคือปั๊มเนี่ยแหละปั๊มนี่ก็คือบริษัทเลิศชวนะจำกัดเป็นปั๊มเชลสาขาถนนพระราม 9ตัดใหม่คือปั๊มนี้นะปั๊มเดี๋ยวนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นนะเขาจะมีแม่บ้านประจำอยู่ตลอดเวลาคอยเก็บคอยเช็ดคอยทำให้แห้งอยู่ตลอดเวลาเปิดพัดลมระบายอากาศอยู่ตลอดเวลาประเภทร้านอาหารได้แก่ร้านอาหารมณียาไม่ทราบเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน
แต่ขอให้อาหารอร่อยด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบไป
เน้นที่ส้วม
คือ มันผิดไปหมดน่ะไปแบบไปกินร้านนี้กันมึง
ทำไมอ่ะ
อาหารอร่อยเหรอเปล่าส้วมสะอาด
อ้าวมณียาไม่รู้ขายอะไรนะครับมณียาประเภทโรงพยาบาลได้แก่โรงพยาบาลสายไหมโรงพยาบาลสายไหมที่น้ำท่วมไปเนี่ยก็จากส้วมความสะอาดนะ
ผิดไปหมด ศูนย์การค้ามีอะไรบ้างมีศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยรู้ไหมเพราะว่าอะไรเคยเข้าเซ็นทรัลเวิลด์ไหม
เพราะ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยส้วมดีมากเนื่องจากพนักงานที่เป็นป้าๆแม่บ้านเนี่ยเวลาเราเข้าไปในส้วมปุ๊บสวัสดีค่ะเซ็นทรัลเวิลด์ยินดีต้อนรับค่ะ
จริงเหรอ
เกือบจะเฮ้ยเจอบ่อยมาก
ฉันไม่เห็นเคยเจอเลย
ไม่เคยเจอเหรอ
หรือว่าเขาสวัสดีแต่ผู้ชาย
ไม่รู้เหมือนกันคือส้วมเซ็นทรัลเวิลด์เป็นแบบนี้สวัสดีค่ะเซ็นทรัลเวิลด์ยินดีต้อนรับค่ะแต่เราเข้าไป
แต่ลูกกอล์ฟจะไม่ค่อยชอบส้วมที่เวลาแบบ
ปัสสาวะ มีคนมาทักเหรอ
ไม่หนึ่งไม่ใช่ มันเป็นเวลาที่ไม่ต้องมายุเข้าใจใช่ไหม
ขอส่วนตัว
แล้วก็ไม่ชอบคือแม่คือพวกป้าๆเขาน่ารักนะแต่คือโดยส่วนตัวเราสมมติเราล้างมืออยู่อย่างเงี้ยคือบางทีเขาก็จะไปทำความสะอาดโถขณะที่มีคนปัสสาวะอยู่อ่ะแล้วบางทีฉันก็เห็นว่าเขาแอบมองอ่ะ
น่ารักน่ารัก จริงเหรอ
คือเขาก็คงไม่ได้บางทีเขาคงแบบถูๆแบบ ถูๆแล้วก็แบบนิดนึงแล้วกันอุยตาย
เป็น
อย่างเงี้ย
แรงบันดาลใจสำหรับวิชาชีพเอานะ
โอ้โห เอาล่ะทุกวิชาชีพก็มีความสวยงามไม่งั้นมันก็น่าเบื่อสิเนาะ
มีความสวยงามซ่อนอยู่ ใช่ใช่ใช่นะครับ
มีอันต่อไปอีกเขาบอกว่าอะไร
สถานที่ราชการได้แก่สำนักงานเขตพญาไทวันนี้ไม่เคยไปใหญ่โตโอฬารอยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิลองไปดู
ประเภทแหล่งท่องเที่ยวคือ Safari World นะ
Safari World Safari World เพราะว่า Safari World ห้องน้ำใน Safari World เคยไปไหมห้องน้ำ Safari World ห้องน้ำจะถูกแต่งเป็นป่า เป็นไม้เลื้อยเป็นธีมต่างๆนู่นนี่นั่นเข้าไปแล้วเว้ย happy Safari World
ยืนฉี่ยืนจะปัสสาวะอยู่มีลิงมาปัสสาวะค่ะ อ่ะต่อ
อ้าวที่ไหนอีก
อ่ะพอก็ประมาณนี้มะเอาไว้หมดมะ
อ้าวประเภทที่สาธารณะได้แก่สวนหลวงร.9 ประเภทโรงเรียนรัฐบาลได้แก่โรงเรียนวัดทองนพคุณนะครับแล้วก็โรงเรียนเอกชนโรงเรียนอนุบาลเปล่งประสิทธิ์สายลมโรงเรียนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะโดยเฉพาะโรงเรียนรัฐบาลคือจะไม่ค่อยโรงเรียนรัฐบาลจะไม่จ้างแม่บ้านแต่จะเป็นพี่ๆภารโรงที่มาทำความสะอาดแล้วก็
ฉันเหนื่อยหน่ายกับโรงเรียนรัฐบาลคือขนาดล่าสุดลูกกอล์ฟที่กลับไปติวแกดมาที่หาดใหญ่วิทยาลัยเนี่ยลูกกอล์ฟถึงขนาดจะอยากจะคุยกับผอ.เลยเพราะว่าตั้งแต่ลูกกอล์ฟเรียนมาจบที่นั่นจนถึงตอนนี้มันจะมีห้องน้ำห้องหนึ่งข้างล่าง
นาน เป็นไง ว่า อืมอืม
มันไม่เคยเปลี่ยนแปลงพี่จัดเชื่อไหมว่าขันมันจะมีอยู่อันเดียว
อืม อ่า
คำถามคือขันพลาสติกอ่ะ
อ่า
มันแพงมากนะ มันต้องเวียนกันใช้
<laughs> จริงเหรอ
แล้วคือมันเหม็นน่ะคือพอเปิดเข้าไปอ่ะ มันต้องมีโรคฉี่หนูแน่ๆคือเรารู้สึกว่ามันเกินขีดของความเป็นฉี่ของมนุษย์แล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อคือมันเหม็นซึมเข้าไปในปูน
แล้ว ทำไมอ่ะแล้วคืออะไรพวกนี้มันเป็นสุขภาพจิตนะ
ใช่ใช่ใช่
เราว่าสุขภาพจิตของเด็กมันเสียแล้ว
เออเออ
เราเห็นได้ถึงความผวาในใบหน้าเวลาเด็กออกมาจากห้องน้ำนี้อ่ะ มันดูแบบ
เพราะว่า
พี่จัดเชื่อไหมว่าเวลาเราเข้าห้องน้ำห้องนี้คือเราเชื่อว่าการเข้าห้องสุขาหรือห้องส้วมอ่ะคนเราไม่ควรต้องทรมานขนาดนี้เพราะหนึ่งคือเราอั้นปัสสาวะมา
เออ เราไปปลดทุกข์
เราอั้นอุจจาระเราทุกข์พออยู่แล้วแต่การที่ก่อนจะเข้าห้องน้ำเราต้อง
ใช่ อ่า
กั้นหายใจอ่ะ
มันก็ไม่ไหวใช่ไหมจริงๆแล้วเราควรจะปรับปรุงจริงๆนะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมงบประมาณกับส้วมเนี่ยทำไมเราไม่เห็นว่ามันเป็นสิ่งสำคัญส้วมมันสำคัญพอๆกับห้องนอนเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆ
มันไม่ได้อ่ะ แต่จริงแต่จริงแต่จริง
ส้วมมันสำคัญคือว่าถ้าสมมติคุณคิดดูว่าคุณไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ยประมาณสัก 3-4 วันคุณจะรู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นส้วมเนี่ยมันเป็นที่ที่อย่างน้อยควรจะปูกระเบื้องแนะนำนะเพราะว่าส้วมบางที่ส้วมบางโรงเรียนไม่ปูกระเบื้องแล้วเป็นปูน แล้วพอด้วยความที่เป็นปูนเนี่ยถ้าไม่ได้ทำความสะอาดทุกวันเนี่ยมันซึมเข้าไปอยู่ภายในเนื้อปูน
แล้วมันเคยมีเรื่องเล่าอ่ะเดี๋ยวฉันกลัวมากเลยอ่ะคือคนมันคือก็จะเอาเคลื่อนส้วมต่างจังหวัดมันขอโทษนะช่วงนี้มันส้วมนิดนึงอ่ะมันจะเป็นส้วมหลุมๆไงคือมันก็จะเป็นแบบมันจะไม่ได้เป็นชักโครกใช่ไหมอย่างโรงเรียนบางอันก็เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเด็กบางคนเวลามันโอ้โหรีบอ่ะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อ่ะเล่ามาสิ อ่า อ่า
แร เธอก็จะไปว่าแบบเฮ้ยไม่ทันแล้วไม่ใช่ฉันทำนะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเอาให้แพร่
เป็น airbrush เนี่ยนึกง่ายๆ airbrush
แล้วพอลงมาคือไม่แทบจะไม่มีอะไรลงในโถอะ สั้นๆละกัน
เหมือนเอาง่ายเหมือนยิงกระสุนลูกปลายอ่ะคุณผู้ชม
จิตรกรรมฝาผนังเนี่ย
เออเด้อ
นะ
แล้วก็ไม่มีใครคือถ้าสมมติน้องๆเองก็ต้องกันช่วยทำความสะอาดด้วยคือเข้าก็ต้องรับผิดชอบของตัวเอง
ใช่
ทำให้มันเรียบร้อย
คือเราจะเป็นคนอย่างนี้ที่เราจะต้องบอกว่าเด็กคือคนไทยบางคนเนี่ย จะไม่รู้โรคจิตหรือว่าเป็นนิสัยไม่ดี
ทำไมครับ
คือเวลาเข้าไปแล้วเราเห็นมี อุนจิของคนอื่นอยู่เนี่ยสิ่งที่คุณไม่ควรทำคือการไป อึทับ <laughs> คุณต้องแก้ไขแจ้งเจ้าหน้าที่กำจัดมันไปไม่ใช่อึทับเพราะมากสุดดิฉันเคยเจอการอึทับกันถึง5ก้อน
5 layer 5 layer
เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่ไอติมเจลาโต้ <laughs> ไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้นเอาล่ะ
ราดด้วยนะครับน้องๆครับโอ้อย่าให้ถึง5 layer เลย
ก็
มันเป็นบุญตาเหลือเกิน
จากนั้นก็จะมีเรื่องของอะไรนะตลาดสดอันนี้เราให้เลยละกันนะก็คือเป็นที่สถานีขนส่งประเภทอาชีวศึกษา ประเภทอาชีวศึกษา
ไม่มี
โอ้
อาชีวะโรงเรียนอาชีวะไม่มีโรงเรียนอาชีวะใดที่ส่งเข้าประกวด เขาคงไม่สนใจที่จะได้รางวัลส้วม
เอาล่ะเอานะ
ไม่เป็นไร
อันดับ 5 หลังจากที่กรมการค้าภายในได้ประกาศราคาแนะนำอาหารปรุงสำเร็จทั่วประเทศ ซึ่งมีผลไปเมื่อวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทำให้บรรดาร้านค้าต้องปรับลดราคาให้เท่ากับราคาที่กรมการค้าภายในประกาศเอาไว้ ซึ่งราคาอาหารปรุงสำเร็จแนะนำเมนูมาตรฐานจะมีด้วยกัน 3 กลุ่ม คือร้านอาหารธงฟ้า ร้านอาหารทั่วไป และศูนย์อาหารในอาคารสำนักงาน ส่วนราคาจะเป็นเท่าไหร่ไปดูกันเลยครับ
อ้าวโอเคมาต่อกันครับคุมราคาอาหารครับพี่
เรื่องของราคาอาหารกันบ้างนะฮะวันนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์ก็เป็นวันที่เขาดีเดย์แล้วที่จะใช้ราคาควบคุมอาหารตามสั่งหรือว่าตามตลาดตามโรงอาหารต่างๆเนี่ยจะควบคุมให้ใช้ราคาประมาณนี้คือก็จะอยู่ที่เรทที่เขากำหนดเอาไว้ให้เดี๋ยวเรามีตารางให้ดูด้วยนะว่า
ครับ ครับผม เอามีตารางนะ
ในส่วนของราคาเนี่ยจะเป็นยังไงนะโดยทางอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับก็มีการเปิดเผยเรื่องของราคาแนะนำนี่เลยนี่ผมไปแคปมาจากในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใบประกาศ
เป็น ใบประกาศของกรมการค้าภายในอ่ะ
ของกฎกระทรวงเลยใช่ฮะ
อ๋อกฎกระทรวงเลยเนาะ
นี่ฮะ ร้านธงฟ้าเนี่ยอยู่ที่15 บาทสำหรับข้าวไข่เจียวทั่วไปศูนย์อาหารเนี่ยอยู่ที่20หรือว่าถ้าเป็นศูนย์กลางธุรกิจเนี่ยก็ยังคงอยู่20เหมือนเดิม
โอ้โห
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าปกติถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ25 บาทมั้งที่ผมกิ่นอยู่นะ
ใช 25 30เดี๋ยวนี้ครับ
ราดแกง อย่างเดียวกับอย่างเดียว20ถึง25แล้วก็ 25แล้วก็30เรียงลำดับไป
อืม อืมอืม
นะฮะก็ตามนี้ก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ที่25ถึง30นี่ส่วนไข่เจียวนี่5
อืม
บาท
ครับ
แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ใจกลางย่านธุรกิจเนี่ยอยู่ที่6 บาท
6 บาท โอ้มันควบคุมไม่ได้นะควบคุม
ไข่ดาวขออภัย
ผมจะควบคุมได้จริงๆเหรอเอาอย่างนี้ก่อนนะเวลาประกาศออกมาเนี่ยจะควบคุมได้หรือเปล่าเพราะว่าคือไออันสองอันแรกนี่ไม่เท่าไหร่แต่อันหลังเนี่ยพี่
ครับ ฮะ อืม อืมอืม
อันหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกศูนย์อาหารตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะควบคุมราคาได้ยากเนื่องจากอะไร
ครับ
นี่แม่จัดเนี่ย
อืมอืม
แม่โดยส่วนตัวแม่ผมเองเนี่ยเคยขายของเคยขายข้าวแกงในห้าง
อืมอืม
ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยขายข้าวแกงอยู่มาบุญครองเราก็วิ่งไปเล่นเกมตามร้านต่างๆในมาบุญครองเนี่ยนะ
อืม
คือมันคุมไม่ได้เนื่องจากมันเป็นคูปองพี่
อืม
พอมันเป็นคูปองสมมติเราจ่ายไปเนี่ย40 บาทต่อจานเนี่ยแม่ค้าจะไม่ได้40
อืม
บาทนะ
อืม
จะต้องเอาคูปองนั้นไปแลกเป็นเงินจากห้างสรรพสินค้าซึ่งห้างเขาจะหักเงินไปอีก
อืม
เพราะฉะนั้นราคามันเลยแพงขึ้นกว่าปกติ
อืมก็คือ40 ไม่ใช่40เต็มว่างั้นเถอะ
ถ้าสมมติว่าควบคุม ไม่ใช่ 40หรอกบางทีได้25 บาท15 บาทให้ห้าง
อืม
หรือว่าให้ศูนย์อาหารอะไรแบบนี้
และอย่างที่หักไปเนี่ยมันรวมค่าเช่าไปหรือยัง
ยังครับ
หรือค่าเช่าก็แยกอีก
ค่าเช่าแยกอีกนะพี่คือร้านในห้างเนี่ยที่สาเหตุที่มันแพงเนื่องจากแบบนี้คือคุณอย่าคิดว่ามันแพงเพราะว่ามันตั้งอยู่ในห้างในแหล่งไฮไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเขามีเยอะ
โอ้โห ฮะ อืม ใช่เพราะส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อเลยว่าคนทั่วไปเนี่ยรู้ว่าต้องเสียค่าเช่าแต่คิดว่าสมมติตั้ง40ทางแม่ค้าก็ได้40จริงๆต้องหักเข้าห้างอีกทีหนึ่ง
ใช่ ไม่ใช่ ใช่ไม่งั้นเนี่ยมันจะแลกคูปองทำไมให้มันเป็นกระบวนการที่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับคูปองเนี่ยมันเป็นเอาไว้ไปหักอีก
อืม อืมอืมอืม อื ม
เนี่ยมันเลยอย่างเงี้ยคือโอ้โหไข่ดาว6 บาทเนี่ยยากมาก
แต่เรื่องควบคุมเนี่ยผมอยากให้ตั้งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดควบคุมราคาแล้วต้องควบคุมปริมาณด้วย
เออ
เดี๋ยวไม่ใช่โอ้โหราคาลดลง 30%แต่จำนวนลดลงครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ได้อีกคือต้อง
อืม ใช่
อย่าให้กฎมันลอยๆอ่ะให้มันแบบใช้แล้วมันได้ประโยชน์จริง
ใช่ใช่ และที่สำคัญคือมันอะไรพี่คือเนี่ยลดกันจังเลยนะแต่ว่าราคาสินค้ากลับแพงขึ้นราคาน้ำมันแพงขึ้นมันก็สวนทางแม่ค้าลำบากอะสุดท้าย
ๆฮะ อืม ใช่ฮะ
นะฮะถ้าสมมุติว่าเจอราคาที่มันเกินไปแบบไม่มากเท่าที่เขาประกาศไว้ก็
อืม อืม
ผมว่านะอันนี้ในใจผมนะอารมณ์อร่วยนิดนึงแล้วกันก็
อืม อืม อืม
5 บาท10 บาทถ้าสมมุติว่าเขาจะขอเพิ่มหน่อยก็คืออ่ะโอเคได้
อืม อืม คืออย่างผมเนี่ยผมมามองว่า25 30เนี่ยเป็นไปได้นะสำหรับพวกโรงอาหารหรือว่าตามตลาดห้างจริงๆ
ได้เออได้
เราก็รู้สึกเราเข้าใจนะว่าเรื่องของ ทำมาหากินอะไรต่างๆเนี่ยมันบางทีเขาก็ขายแพงไปหน่อยนึงแต่ถ้าบนห้างเนี่ยบางทีเราก็ต้องให้เขา
อืม ใช่
เวลามาเดินห้างเนี่ยเราต้องพร้อมที่เราคือคนมาเดินห้างจะรู้อยู่แล้วต้องจ่ายเงินแพงกว่าไปตลาดนัดอ่ะ
อืม ถูกต้อง
เรารู้อยู่แล้ว
นะครับมันก็แปรเปลี่ยนไปตามสถานที่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับประกาศใช้แล้วยังไง
อืม ใช่
ถ้าสมมติเย็นนี้ไม่ได้กินพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้เที่ยง
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยงลองดูซิว่าราคาจะเป็นแบบที่เขาประกาศกันไว้หรือเปล่า
อืม
นะครับ
เดี๋ยวพักเดี๋ยวผมไปแอบถามน้องที่ซื้อข้าวกลางวันให้เรากินว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่
เออเนอะเพราะว่าซื้อมาจากตลาดข้างล่างนี่แหละใช่ไหม
เออดีไหม ใช่ฮะ
อันดับ 4 กลายเป็นนักกีฬาที่ดังกระฉ่อนไปทั่วโลก เพียงในเวลาไม่นาน เมื่อเจเรมี่ หลิน point guard เลือดไต้หวันของทีมนิวยอร์กนิกส์สามารถทำคะแนนในช่วง 5 เกมแรกที่ลงเล่นได้มากที่สุด นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1976 เป็นต้นมา ก็เลยทำให้นิตยสาร TIME จับเจเรมี่ หลินขึ้นหน้าปก ฉบับที่จะวางขายในภูมิภาคเอเชีย ฉบับล่าสุดในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้
เอาไปที่เรื่องเกี่ยวกับกีฬากันบ้างก็แล้วกันอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคนเอเชีย จริงๆแล้วเขาเป็นคนอเมริกันนะฮะแต่เชื้อสายเอเชียก็คือเจเรมี่หลิน อยู่เป็น point guard ของทีมนิวยอร์กนิกส์เรื่องของเรื่องนี่เขาเนี่ยดังมากนะฮะในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาเดือนถึง 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดใครไม่ได้เป็นแฟนบาส
อืม
NBA สังเกตเอาไว้เลยแล้วคอยติดตามไว้ให้ดีๆจำชื่อเขาไว้นะฮะเจเรมี่หลินนะฮะ
เนี่ยขนาดเราไม่ได้เป็น
ดังถึงขั้นว่า
เออ
หน้าปก Times ที่จะ
เอาขึ้นเลยเหรอ
วางขายวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้เนี่ยฮะ จะขึ้นปกใน เขาเรียกอะไรภูมิภาคเอเชีย Linsanity
เลิศ
คือเอาคำ insanity ที่แปลว่าแบบ น่าประทับใจ bravo อะไรแบบนั้นเอามาเล่นเนี่ยแล้วเขาก็ดังมากคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาดังเพราะว่า ในรอบตั้งแต่ปี 1976 หรือว่าประมาณสัก 35-36 ปีที่ผ่านมา
อ่ะ
เป็นคนที่ลง 5 เกมแรกของ NBA และได้แต้มสูงสุด มากกว่าไมเคิลจอร์แดนมากกว่าโคบี้ไบรอัน
จริงเหรอ
ใช่ฮะซึ่งไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนในรอบ 30 ปี
เขาเป็นคนชาติอะไรพี่เอก
จริงๆแล้วเป็นสัญชาติอเมริกันแต่เชื้อชาติไต้หวัน
โอ้โห
ชื่อจริงของเขาเนี่ยก็คือหลินซูเหา เนี่ยฮะดังถึงขั้นนี้เลยดังมากๆ ถึงขั้นแบบ มีตอนนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าน่าจะ เขายกให้เป็นพระเจ้าคนใหม่ของคนไต้หวันเลยก็ว่าได้พระเจ้าคนใหม่คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเอเชียที่ดังมากก็คือเหยาหมิง
พระเจ้าอะนะ
ของจีน
เดี๋ยวหมิงทำอะไรอ่ะ
เป็นเซนเตอร์
มีนักบอลแมนยูคนหนึ่งอ่ะเป็นเอเชียป่ะ มีนักบอลชื่ออะไร
อ๋อปาร์คจีซุงไง
เออเดี๋ยวนี้มีเอเชียเข้าไปเล่นลีกแบบลีกกีฬาเราเขาเรียกอินเตอร์เยอะนะ
ใช่ ใช่ฮะ ซึ่งแต่เรื่องของ เจเรมี่หลินเนี่ยก็มีเรื่องกันมาเหมือนกันเพราะว่ามีนักข่าว ESPN เนี่ยแกไปพาดหัวข่าวในรายการใน
ว่า
ESPN พาดว่า Chink in the armor
เออ
ชิงเนี่ย CHINK
จ้ะ
นะฮะชิงเนี่ยเป็นสแลงอย่างหนึ่งคือถ้าแปลเป็นไทยก็ไอ้เจ๊ก
เฮ้ยแรงอ่ะ
In the armor คือแกใน subtext in the armor เนี่ยเหมือนต้องการยกย่องแหละชิงแบบแข็งแกร่ง
อืม
คือชิงเนี่ยคืออย่างปกติเวลาเราพูดภาษาไทยเนี่ยคนจีนจะชอบชงเช้ง
เสียงดังกินข้าวเสียงดัง
ใช่ไหมเสียงชงเช้งตลอดแต่ฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกชิงแชง
อ๋อ
ก็เลยใช้คำว่าชิงเนี่ยเหมือนเป็นสแลงด่าไอ้เจ๊ก
เฮ้ยมันแบบมันชมหรือมันด่าอยู่เนี่ย
ใช่ฮะ ใช่ก็เลยตอนนี้เนี่ยทำให้นักข่าว ESPN คนนั้นเนี่ยเรียกว่าโดนไล่ออกไปเรียบร้อยแล้ว
จากคำว่าชิงคำเดียว
คำว่าชิง
เฮ้ย
ใช่ซึ่งเขาดังมากจริงๆเนี่ยคนไต้หวันหรือว่าพวกเสื้อเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยขายดิบขายดีมากเพราะว่าทีมที่เขาอยู่เนี่ยก็ดังมากนะนิวยอร์กนิกส์
ใครอยากรู้นะคะ YouTube ปล่อยเยอะมากช่วงนี้นางกำลังมาใช่
ใช่ นี่ดูลูกนี้เลยนี่ แกแหวกไปคนเดียวฟาสและ reverse ได้ฟาวด้วย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
คือสุดๆจริงๆสำหรับคนนี้นะฮะ
จริงๆแล้วเขามีเชื้อไทย
ฮะ
จริงๆชนะ
มั่ว
จริงๆเวลาใครดังอะชนะว่ามีเชื้อไทยหมด
ไม่แต่นักบาส NBA รู้สึกก็จะมีอยู่คนหนึ่งเหมือนกันรู้สึกจะอยู่ทีมดัลลัสแต่เลิกเล่นไปแล้ว
ยังไง
ชื่อคิดส์มั้ง
มีเชื้อไทยเหรอ
ใช่คุณแม่
ไทยก็วูดยังมีเชื้อไทยเลย
เป็นคนไทย
เห็นบ้าเป็นกฎ
ใช่ไบรอันคิดส์มั้งไม่ใช่ไบรอันคิดแต่ชื่อคิดส์แน่ๆผมจำนามจำชื่อไม่ได้
ไทยก็ อ๋อเหรอ จริงเหรอ คนไทยเก่งจะตายคิดเองนะ
ใช่